แกค่าเรียนพิเศษลูกมันแพงขนาดนี้เลยเหรอ คือถ้าไปเรียนในห้างอะไม่ว่าเป็นดนตรีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันก็จะตกชั่วโมงละประมาณเกือบพันใช่ไหม ถ้าเรียน สามสี่ อย่างต่ออาทิตย์ก็ประมาณ สามสี่ พันแล้วสองคนก็อะไรเซแปดพันบาทต่ออาทิตย์แปดพันสี่อาทิตย์แปด สี่ สามสิบสอง สามหมื่นกว่าบาทฮะนี่คือค่าเรียนพิเศษลูกนี่คือเรียนกันแค่คนละ สามสี่ อย่างเองนะ เธอคิดดูสมัยก่อนฉันอาม่าส่งไปเรียนทั้งบัลเล่ต์เปียโนว่ายน้ำอู๋เยอะแยะมากเป็นสิบกว่าอย่างอะ
หนูเคยเรียนบัลเล่ต์เรียนดนตรีเรียนว่ายน้ำเรียนเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ คุณแม่คุณพ่อให้เรียนค่ะ แต่หนูก็เรียนหน่อยแต่บางทีเหนื่อยอะค่ะ จริงๆขอบคุณค่ะ
แล้วพอไปถามแม่สามีแม่สามีก็บอกว่าเออเขาอยู่อเมริกาเขาก็หมดไปประมาณ สามพัน เหรียญต่อเดือนนะ สามพัน เหรียญเธอนั่นคือแสนกว่าบาท แล้วที่อเมริกาค่าเล่าเรียนที่โรงเรียนอ่ะเรียนฟรีนะ แต่เขาไปจ่ายกับค่าเรียนพิเศษเยอะขนาดนี้โอ้โหพูดไม่ออกเลยอะเอาจริงตอนนี้คือค่าเรียนพิเศษถ้ามาคูณคุณดูแพงกว่าการไปโรงเรียนอีกไหมอะนี่ยังดีนะที่ฉันไม่ให้ลูกไปโรงเรียน homeschool ลูกอยู่บ้านแต่ก็มาจ่ายตังค์กับการเรียนพิเศษแบบนี้มันแพงแบบนี้เลยจริงๆหรอการเรียนพิเศษของลูกนับถือแม่ๆทุกคนเลยจริงๆที่ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วยังพาลูกไปเรียนพิเศษอีกเธอทำได้ยังไงเธอเก่งมาก